ก็รถสุดครับวันนี้จะชิชาแนลรอบหนึ่งครับดนคลิปนี้ผมมาเล่นวางกลางมิดไนท์แพลติเบิลอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นรถโตโยต้าซู r ปากันนะครับรถสุดก่อนเล่นาเคทโมนะครับใครอยากให้ผมใครอยากให้ผมเล่นรถอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้น,นะครับ ก็แน่นและแนบเลยอ่ะอยู่ไหนนะซูปเปอร์ซูปเปอร์อยู่นี่เจอแล้วว่าอาเซนทุกคนเล่นเกียวโตัวแน่นอนนบะมาต่อเลยไปกันเลยคนระับทุกคนวันนี้จะไม่มีเพลงเพลงคนระับก็เหมือนเดิมแหละวิ่งเสร็จสองดัน เล่นซีวันพอเลยนะครับเก่งอีกแล้วครับคลิปนี้จะไม่แหลกเหมือนคลิปที่แล้วนะครับมาก ถ้าผมปิี่ยนเอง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 เราเอกดเสีงคพูดเมาก็ปอไปเกไ็นใ้ยินเ็รนะูดกันรัวนสก่ี็มีตาตาดาสาตาด้วยกดไปเลยนิกยิงในถนนางกันเซ็นนะครับหรือเปล่าไป่รู คือถ้าถ้าเกนมนีมีหมดกีตาร์แพรก็อยากได้แล้วเนี่ยคือคือหาไม่เจอจริงๆน,นะสร้างเองก็สร้างไม่เสร็นนะจะสร้างเป็นสร้างไปแล้วนะไอจิกแล้วครับนี่แต่งคาร์บอนไฟเบอร์ครับที่จะโปงหน้านะครับจะล้ออะไรก็ไม่รู้ครับที่ผมเล่นซูปานะครับมีน้อง คนหนึ่งพักมาในไม่ที่พักมาในเฟสสุดตัวผมนะครับว่าไอพี่ได้นูปายึงหน่อยได้เลยนะแต่คือผมยังยังไม่คล่องคันนี้ไม่ตัดตลอดเป็นเรยอยรถขับหลังนะครับเป็นเป็นรถขับหลังโอ้ปัดแบบปัดมากอะ่ะโอเคอรอบนึงแล้วกันรู้สึกว่ามันไวไปไวมากสุด วันนี้ผมจะไปเล่นกวันเหมือนที่ผมเคยทำน,น,นะคอ,อับมกี่ก r 4แล้วแอ R34 นี่แม่งจเจอทุกครั้งเลยนะคือ R34 กับซูป้าในโหมดดรสซิ่งนะครับแบบโหตีนตายนะจริงๆเรื่องในสนามแข่งนี่ซูป้าแพ้นะครับเพราะว่ามันใช้เครื่องสา3เห็นสนามแขนะ่งนั้นนี่ท่านที่อยูรู้มานะครับ เครื่องไม่ใช่เครื่องของเกีแข่งๆๆแล,ล้วไม่เป็นไรจะเล่นตอบแค่ไม่รู้เป็นไรแต่ที่รู้ไม่ได้รู้สูรแน่ตอนเล่นทีวันผมพูดไรมโอเคครับ,บ,บดกด next ครับผมนั่นไง <pir ms> ต้องมาจัดการสองคนนี้ก่อน ไม่เป็นไรครับผมขอสักหน่อยดิของงัดหน้าดีของงัดหน้าดีเด็กก็มาเรื่องหน้าอแล้วก็จะไม่เจอลูกพี่นี่เลยคือถ้าเกมนี้แบบเกลียดยิงสู้เยด็ก ใช้สูตรอะไรเพราะว่าผมยังยังไม่คล่องนะยังไม่เซียนเท่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่ผมเซียนนะเกมตอนนี้ไม่เซียนอะไรมาเจอรุ่นลูกพี่มันใช้อาร์สามสามกันใช้ทั้งแก๊งอะใช้ใช้อารสามสามกันทั้งแก๊งเลยนะฮะโคตรเทีร <laughs> น่าจะใส่ไซส์เฟกที่เป็นแบบไฟติ้งหน่อยนะเพราะว่าไซาาส์เฟกแบบแบบเรียบๆบสบายๆคงไม่เข้ากับอันนี้นะจริงๆแล้วมันแ็งแรงอีกแล้วแต่แรงไม่มากนะไม่แรกเหมือนมิสกันแล้วกินแล้วไม่งตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะครับจริงมากดนี้ครับผมแล้วก็ทุกคนโหลดใช่ไหมเราเสร็จนี่กด exit นะผม เอ็ e x i เสร็จใช่ไหมก็ไปเล่น4วันกันนะที่ไม่มีเสียงเพลงในในเกมนี่คือผมปิดแล้วปิดแบบปิดไปเลยนะมาทาไ่แท็กโหมดนะผมท่แท็กคอสตอมครับผมไปที่ Toyota Supra R Z นะครับแล้วกดขี์ออโต้นะครับออโต้ Auto 100%ไปที่ C วันที่เดิมเหมือนเดิมนะครับกะว่าซื้อจอยนะครับพอ ใช้จอยเล่นแล้วแหละน่าจะเล่นเคลียกมถีบแมนนู้ดแล้วแหละน่าจะเล่นเกมแมนนูนะครับน่าจะเป็นคลิปหน้าเลยไม่ใช่คลิปหน้าของเกมคลิปหน้าของคลิปหน้านะค,คือคลิปหน้าของเกมนี้ไม่รู้ว่าจะเล่น editor beast state หรือเปล่าจะเล่นนะทุกคนแล้วกูก็เล่นคือรถมันแรงเกินคนมันชอบปัดเล่นยิงทุกคนเคยเคยเ,เ,เล่นจูป้แปาแล้วปัดมาเลยนะ เล่นการต่อไปนะผมเล่นการ์ดผมกกาสุดสุ่มคิดดแล้วนคือเกมนีนนนน้ผมชอบสุดเลยอมงเกมตู้หรืเกมแ่งี้เข้าใจไหมเพราะว่ามันเป็เกมที่แนวนีน่แนวสปีดนี่ผมชอบมากนี่ก็4สวันทำตามากขยันอย เกมนี้ไม่มีมตองเลยครับมีเชื่อม,ใใมีมีเกมนี่มีคือชอบพูดเรื่องทหารวสิสกายตรงไม่สนสกดดักสไตล์ไลน์หรอกเนี่ยเพราะวะ่าเพราะคันนี้มันพลาดด้วยคลิปหน้าอยากให้ผมเล่นรถอะไรบอกผมได้เม้นลงมาเลยครับอยากให้ผมเล่นรถอะไรเม้นลงมาเลยครับ นี่็ EP สองนะตอนนี้ก็สี่สิบเส้รโไฟเบอร์ขอบคุณที่ติดตามบรรจุว่า RV น่าจะจะเล่นแต่อาจจะไม่เล่นนะจะเล่นหรือเปล่าถ้าไม่ล่นก็ไม่โดนด้วยเพราะว่าผมไม่ฝึกนะครับไม่มีเวลาฝึกเลยนะครับแรงแรงแรงไหมครับแรกเกินแรงเก่งเกินมากครับผม ก็คืวีวันเล่นทไททักพี่แบบก็หลอดนะฮะวิเกิดเจมาหนึ่งว,เว,เว,เวิเร็วกว่าหนึ่งวิครับผมหนึ่งวิแค่นิดเดียวนะ นี้ขับสอง,สองหลังด้วยเออเกมนี้ไม่มีรถฮอนด้าถ้าเอาเลิเ็เข้ามจะพู่แต่ก็ถือว่าเกมเกมมันเก่าแนละ้คือไมมีาี่อะไรแลนะก็เกมนีใ้ใครทำโงใครก็จะไม่เล่นแน่นอนแเพราะนใครทำโงใก,ก็จะเล่นแน่นอนนะซึขขง่งผมทำอบหจะบินจะบินที่สุด หนึ่งวิ่งแล้วมันจะมีมือเล็บขอดนี่นแหละนะฮะอาสามสี่ที่ผมแต่งในคลิปที่แล้วมันได้ที่หนึ่งอยูนะ่ผมไปดูในนอกรอบมาไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า,าเพราะว่าตอนนี้เช็คพอยท์ที่สี่เอ้ยตันนี้ผ่ะเดี๋พอยที่สามก็เช็คพอยท์ท้ายนะครับถือว่าไวมากขออภัยที่พูดเร็วนะครับโอ้แม่ จรท่อยากตนอใก็กดยุาติดมาเล่นไ,นนไดในะลกด้ผมเล่นบ่อยตปล่อยนะคือผมตั้งแต่ผมเล่นเปียงออกไม่เคยเล่นกแล้นีน่แล้วคอร์ดหรือเปล่านั่นไงเฮ้อโอโ้โหุเนผู้คนเห็นคลิปที่แล้วไหม 4นาที1นึ่งวิอันนี้3นาที57าิบเจ็วินะครับคือ <c ười> แม่โอ้โหใครที่อยากติดตามผมต่อไปก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ